แม่หายไปไหนเร็ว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  แม่หาย แม่ไม่อยู่ไปนะ ออกไปเร็ว โทษนะ
แม่อยู่ไหนอ่ะ
คุณแม่ไปไหนอะ เร็วเร็ว ไม่เห็นว้าเอานี่ไงคุณแม่ เข้าไปแล้วเขาไม่เจอเขาว่าหน้าเสียเขางงอ่ะคุณแม่ ถ้าคุณแม่มาเปล่าจะแอบตรงนู้นหรือเปล่าจะแอบตรงนี้ แอบตรงนี้ด้วย เปล่าเอาคืนคุณแม่ใช่ไหมเมื่อกี้นี้แม่ไปแอบเปล่าไงแล้วเปล่าหาไม่เจอใช่ปะ ไหนซ้อมสิแอบ โอเคอ่ะโอเคนิ่งไว้อ้าว จากจะกลายเป็นผู้แอบกลายเป็นผู้หายแล้ว ไม่ <laughs> จะเป็นผู้แอบกลายมาเป็นผู้หายแล้ว